ร้อนๆเลยนะควันอุ่ยๆเลยปะ มันวิดีโอไม่ใช่เหรอ
อืม
โอเค อันนี้เราพักเดินทางมาเข้าครัวแป๊บนึงนะทำกับข้าวเติมพลัง อันนี้เป็นปลาชะโดลำน้ำบางประมุงนะครับ แล้วก็จะจัดการเอาก้างออกให้หมดเลย สำหรับคนที่กินมันจะได้แบบว่า
คม
ผมผมผมนั่นละ
ต้องเอาออกใช่ไหม มันคือ
กระดูกครับ
กระดูกสันหลัง
กระดูกทุกอันเลยออกหมดเลย ใครที่เป็นกระดูกเอาออกหมดเลย
เนี่ยทำหมดตัวนี้
ใช่ครับ เราจะได้เอากระดูกออกทั้งหมด ถ้าเราได้ได้มีดซามูไรจะดีมากเลย ไปทอดกรอบๆก็ได้ กิน แล้วก็เป็นบรรยากาศคลองนะครับ ก็น้ำมาแล้ว
ปลาได้จากคลองนี้
<laughs> ถึง ถึงเดือนเก้าก็เป็นปลาจากในคลองนี้นะครับ
ขอดูหนังชะโดหน่อยได้ไหมหนังชะโด
อันนี้ถือว่าตัวเล็กนะตัวเล็ก จริงๆเราทำซาซิมิเองก็ได้นะแต่ ก็จะได้มาสองเส้น เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ทอด ขึ้นตัวนะ โอ้น้ำมันเอาเอาเอามีดใหม่มาให้คมมากเลย ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงแบบตรงปลานี่ เขาจะได้เห็นว่าเราอ่ะแลกก้างออกยังไง นะครับ วิธีทำชะโดนะอันนี้ก็เป็น เป็นวิชาที่แม่สอนมา นี่ไม่มีก้างเลย แยกก้างเอาไว้
แต่เราก็เก็บไว้ได้หมดนะ
กินได้หมดเลย
อืม
นี่เราก็จะหั่นชิ้นแบบว่า ทอดแล้วกรอบนอกนุ่มในนะ แล้วก็จะต้องดูด น้ำชุบน้ำที่ต้มที่ทอดปาก ก็ประมาณนี้เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ โอเคแล้วก็ใส่เกลือ
โอ้โห
แบกิวแบกิว
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเป็นเม็ดอย่างนี้
มาเป็นแบกิว
มันจะไปเป็นก้อนไหม
เราเราแค่แค่เพื่อไม่ให้มันปลาติด
แล้วเดี๋ยวเราต้องล้างเหรอ
ไม่ต้องล้างเพื่อให้ปลาไม่ติดกระทะแค่นั้นเองครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ดูออกมานะ มันจะสวยมากทำ slow motion เดี๋ยว
วิดีโอมา
ถ่ายแล้วใช่ไหม
เออ กดแล้ว
แล้วก็เทน้ำมันลงไปนะครับเอาแบบให้เยอะพอสมควรจะได้ท่วมปลา เทก่อนพอโอเค
มาแล้ว
เราก็รอให้น้ำมันร้อนแบบแบบร้อนเต็มที่นะครับเราค่อยใส่ปลาลงไปนะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อน รู้ยังไงน้ำมันร้อนเนาะก็คือควันขึ้นนั่นแหละ <laughs> พอควันขึ้นน้ำมันก็คือร้อนนะครับตอนนี้
โอ้อันนี้ขึ้นเยอะไปไหมจะจะเริ่มไหม้ไหม
เราก็จะใส่ปลาไม่ไม่เยอะตอนนี้สิ่งที่เราต้องควรระวังคือเราเบาแก๊ส เบาแก๊สก่อนเบาไฟก่อน เบาด้านไหนวะเนี่ย
มันมันค่อนข้างอ้าวไม่ใช่ละอันนั้นมันฟรี
เอาแล้วไหนไม่เห็นจะเบาเลย
มัน เดี๋ยวนะทำเอง
อ่าโอเคโอเค เราก็จะใส่ปลาลงไปแบบ แบบนี้เลยนะ แล้วเราไม่ต้องทำอะไรนะครับใส่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะปล่อยมัน จนมันจนมันเซ็ตตัวเราค่อย ค่อยคน อืมปลาชะโดทอด เออไม่ดีกว่าเหรอมันต้องวิ่งลกลกลกไปขึ้น
ที่แล้วนะครับเราก็เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่ติดกระทะเลยเห็นปะ เดี๋ยวเราก็มาดูตอนที่เขาเซ็ตตัวแล้ว แล้วก็ ถ้าเป็นเราใส่น้ำมันเยอะมันก็จะแบบว่า เหลืองทั่วกันไปเลย เราก็มาพยายามมาแบบแยกชิ้นนะ แยกชิ้นออก ให้เป็นชิ้นใครชิ้นมันเดี๋ยวเวลาผัด ฉู่ฉี่มันจะได้ ได้กิน ปลาเหลือง ปลาสุกเหลืองพอดี ทีนี้อันเนี้ยสุกแล้วนะแต่เราก็แยกชิ้นให้ได้ก่อน
กำลังดีไหม
ฮะ
กำลังดีไหม
กำลังดีแล้วตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
พอยัง
แป๊บนึง อ่าพอละพอละเอา
ผัดจานเมื่อ
ยืนก่อน แล้วก็ตักใส่จานพักไว้ก่อนนะ พยายามให้เสด็จน้ำมันหน่อยแล้วกัน
ของร่วง
ปลาก็จะเป็นสีนี้นะนี่เห็นไหม อันนี้คือหนึ่งตัวนะเนี่ยทอดแล้วเหลือแค่นี้ นะครับ โอเค ร้อนๆเลยนะฟังเสียงฟังเสียง
อืม
ใหม่มากๆหม้อหม้อก็ผัดน้ำพริก ก็น้ำพริกใส่ลงไปเลย วิธีการไม่ให้น้ำพริกติดกระทะเนาะแล้วก็ ใส่เกลือนิดนึง แบกิว แบกิวแบกิว ก็ผัดเกลือป่นไม่มีนะเราก็จัดเกลือเม็ดไปเลย อันนี้ผัดน้ำพริกต้องไฟอ่อนสุดๆเลยนะครับ เบาก่อนเบาก่อน อันนี้ก็หมุนเยอะเหลือเกินกว่าจะเบาได้
ไม่
ผัดน้ำพริกไปให้หอมไปสามบ้าน เมื่อก่อนนะถ้าเขาบอกว่าลูก <coughs> ลูกสาวบ้านไหนผัดน้ำพริกหอมเนี่ยแสดงว่าลูกสาวบ้านนั้นเก่งนะ ถ้าหอมไปถึงบ้านข้างๆได้ ขยันเก่งต้องไปต้องไปอะไรนะต้องไปขอมาเป็นลูกสะใภ้ใช่ไหม น้ำมันน้อยเราก็เติมไปหน่อย โอเค ไฟอ่อนเกินเราก็เร่งนิดนึงตอนนี้เรามีน้ำเปล่าไหมน้ำขวดอันนี้ได้ไหม พอเดี๋ยวพอน้ำพริก พอน้ำพริก หอมได้ที่นะ อันนี้ไม่รู้ว่าน้ำพริกแกงเขาอร่อยหรือเปล่านะ พริกแกงของใครอะ ของยายแจ่มเหรอยายแจ่มซื้อตลาดมาใช่ไหม โอเคนี่คือน้ำพริกก็หอมนะหอมไหมเมื่อกี้หอมยัง
ศูนย์ไออยู่นี่ไง
ถ้าไอฉุนก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว นี่วิธีการคือเราก็จะใส่น้ำลงไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรุงรส น้ำตาลอยู่ไหน น้ำตาลปี๊บแล้วก็ ลองใส่ไปก่อน ประมาณนี้ น้ำตาลปี๊บมันจะไม่ค่อยหวานมาก แล้วก็ <coughs> นี่ของแท้ ของแท้นะ แล้วก็น้ำปลา เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วเราก็ลองสักหน่อยนึงก่อน อ่า ตรงนี้เราก็เร่งเร่งไฟหน่อย เคี่ยวให้เครื่องปรุงมันแบบว่าสุกนะเอามาดูมาดูถ้าเราใส่น้ำตาลถ้าเราใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะเราต้องคนอย่างนี้ เพื่อให้มันละลายนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชิมรสชาติแบบ รู้เรื่อง โอเค วิธีการชิมนะ มาเอามาที่หน้าเลย ก็อย่างนี้นะครับ อืมไม่หวาน เพราะว่าน้ำตาลนี้มัน ต้องตัดน้ำตาลทรายนิดนึงอ่ะ น้ำมดน้ำตาลทรายอยู่ไหน เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ เราก็โอ้ หวานจริงครับไม่ได้หวานจริง ได้ ช้อน ไม่ได้ช้อนเกี่ยวข้างล่าง แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง ให้มันเอาไปตัดเลย ไม่ปิดฝาให้ดี โอเคคิดว่าคราวนี้น่าจะได้นะ
อืม
น้ำตาลปี๊บไม่ ไม่ปรุงใหม่ อืมโอเคเติมเค็มนิดนึงก็ได้แล้วนะครับ โอเค รู้สึกว่าน้ำมันจะงวดนิดนึงเราเติมน้ำนิดนึง โอ้เผ็ดเผ็ดมากเลยทั้งหมด
อืมแล้วใส่หมดไปเลยอ่ะ
อืม มาเอาปลามาเลย ต่อไปเราก็จะลงปลานะครับ ไฟอ่อนๆนะตอนนี้ไฟอ่อนๆมาใกล้ๆเทปลาลงไป แล้วก็เทปลาลงไปแล้วก็ ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีนะให้ปลามันดูดน้ำพริก น้ำพริกเราเยอะไปจริงด้วย
น่ากินเผ็ดเลย
แต่ไม่เป็นไรนะน้ำพริกเราขยำข้าวได้
ตักทิ้ง
แล้วก็กินกับหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ป่าหน่อไม้เขาลวกนะ
ตักเหลือไว้ในกระทะเนี่ยเหรอเอาเอาหมด
สุดยอดเลย ไม่ใส่มานี่เลย
ไว้คลุกข้าวไง
เอามะกรูดมา
เอาไว้คลุกข้าว
ใบมะกรูดครับ นี่ก็จะได้แล้วแล้วก็ โรยใบมะกรูดมาใกล้ๆ โรยใบมะกรูดลงไปเลยเยอะๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ
จะขมไหม
ใบมะกรูดอย่าใช้อ่อนนะถ้าอ่อนมันจะขม โอเคแล้วก็พอโรยใบมะกรูดเสร็จเราก็คน โคเลโคเลนิดนึง ให้ใบมะกรูดพอสุกนะครับให้มีกลิ่นหอมอยู่ นี่ ชูชีของบ้านบางยางนะนี่คือเขาเรียกว่าชูชีนะ
ปลาชะโด
ปลาชะโดชูชี พอแล้วเสร็จ โอเค
มาจานไหน
ไม่มีผงนัวนะครับเราจะใช้จานนี้
อืมโอเค ตัด
ตักแล้ว เดี๋ยวถ้าถ้านมดชิมบอกใช้ได้ก็ถือว่าโอเคละ
เหลือเหลือไว้คลุกข้าว เหลือไว้คลุกข้าว โอ้ตัวได้เท่านี้เหรอ
ใช่ตัวมันเล็ก ตัวโล
อันนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวละร้อยประมาณนี้
จานนี้หนึ่งหนึ่งร้อยบาท
นะตัวไหนตัวใหญ่
จานนี้ประมาณร้อยห้าสิบเหรอ
ตัวนี้ไม่ถึงอะดิตัวนี้เก้าสิบบาท
บวกค่าเครื่อง
แต่พวกปลาก็คือเก้าสิบ
บวกค่าเครื่องแกงค่าน้ำมัน
ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาชิมกัน ปลาชะโด ปลาชะโดชูชี ร้อนๆเลยนะควันอุยๆเลยปะ ต้องเอาน้ำเอาน้ำเนี่ยน้ำชูชีมันจะมันจะได้แบบเอาตักมาในกระทะหมดอ่ะมันสามารถเอาแบบคลุกข้าวเนาะน้ำมันเนาะแตงกวาเนาะ ยอดละ ถ้าถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณแม่เขาจะทำแบบปลาขยงอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ แล้วก็ทอดแบบกรอบๆเลย แล้วก็ผัดแบบผัดให้แห้งๆเลยนะมดเนาะ เหมือนปลาคลุกไอปลาปลาคลุกพริกอ่ะ ใส่ถุงไปแล้วไปกิน โดนกล้วย มา อืม สุดเมื่อกี้ลองดิ อืม สุดยอด เป็นไง เอามามาชิมเร็ว มาชิมก่อน อืม อืม มันคือ texture คือเหมือนกินปลาแบบไม่มีกระดูกเลยอ่ะ เหมือนกินนักเก็ตอ่ะ นะครับไม่ต้องมาคอยแกะกระดูกนะ
เข้มข้น
วิธีทำซูชิต้องแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแกะกระดูกแล้วเป็นแบบเนื้อปลาล้วนๆ อืม ยอด ชอบมากปลาโดผัดชูชี